อืมก้อนแบบนี้มันเทเทน้ำร้อนใส่ดีกว่า
อุ๊ยอร่อยเนาะ อุ๊ย อยากทำของเขา
เจียวฮ้อนนะครับ โอเค
โอเค
มา
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรอ่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรอ่ะ
ถ้วยร้อนไง มาม่าถ้วยร้อน
เขาเรียกมาม่าถ้วยร้อน อันนี้รสหม่าล่าค่ะ
ใช่
อันนี้รสอะไรคะ
กางเกง
แจ่วฮ้อน
นี่ชาบู
แจ่ว อันนี้แจ่วฮ้อน อันนี้รสชาบูน้ำดำอันนี้หม่าล่านะคะ
ชาบูน้ำดำ
เดี๋ยวเป็นยังไง
ครับ
เรามาดูพร้อมกันค่ะ
มาเลย เอา
แกะนะคะอันดับแรก
ไม่แนะนำช่องก่อนเหรอ
อ๋อ ก็เดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวพูดไปค่ะ
อันนี้ช่อง
ทำไปคุยไปนะคะ
ช่องอ้ายโบนัสพาเพลินนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อันนี้ช่องช่องอะไร
เดี๋ยวเรานะคะ เอ่อ ช่องอะไรวะ
เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ by ครูวันวิสานะคะ
อืม
ข้างในของเขาแกะออกมาก็จะมี ช้อนอาวุธ อ่า เสร็จแล้วก็จะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ อ่า หยิบออกมาแล้ว เป็นถ้วยแบบนี้ แล้วก็ด้านในของเขา
ช้อน น้ำจิ้ม
จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
เครื่องปรุงหรือเปล่า
อะไรนะ
ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร อ่า เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงค่ะอุ้ยแต่เราต้องเติมน้ำอ่ะ
เราใส่ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเติมน้ำนะครับ
แล้วก็จะมีกุ้งมีไข่
นี่คือ อ่า แล้วแต่ว่าใครจะเอาอะไรมาใส่นะครับ
แล้วแต่ชอบนะคะ
กุ้งเหรอจะอบวุ้นเส้น
เอา อันนี้เป็นเครื่องปรุงเราจะแกะใส่เลยใช่ไหม
เรามารีวิวข้างในก่อนไง นี่ของรส
นี่มันเป็นธรรมดา
ชาบูน้ำดำของพี่อะไรนะชาบูน้ำดำนะเดี๋ยวฮ้อนนี่นี่มีมีมีใบอะไรด้วยมาดูนี่นี่
แจ่วฮ้อน อันนี้หม่าล่าค่ะ ใบมะกรูดมันเป็นเครื่องปรุงวัตถุดิบของเขาที่เขาจะใส่มาค่ะอันนี้จะเป็นหมูขาวค่ะ
นี่ เห็นไหม
ส่วนถ้วยนี้จะมีใบมะกรูดมีข่ามีตะไคร้นะคะแล้วของเขาเรามีเป็นแจ่วฮ้อนนะคะอ่าต่อไปนี่คือเครื่องปรุงของเขา
ชาบูเห็นไหมมีผัก ของผมได้เป็นชาบูนี่ชาบูน้ำดำได้เป็นเหมือนน้ำซอส
จะไม่เหมือนกันนะคะจะไม่เหมือนกัน อ๋อคุณผู้ชายอยากได้น้ำเปล่าหนึ่งขวดค่ะ
เออต้องมีน้ำด้วยใช่
เชิญค่ะ
เดี๋ยวเราแกะ
แกะเลยนะคะเดี๋ยวรอรอคุณผู้ชายเขาไปเอาเอ่อ
แกะน้ำปรุงใส่นี่เลย
โอ้โหหม่าล่า
แกะเครื่องปรุงใส่
อันนี้รสอันนี้รสหม่าล่านะคะอืม
ชาบูน้ำดำก็จะหอมๆเหมือนเป็น กลิ่นซอส
อืม นี่หอมแบบ
ของมาล่าเป็นไงครับ
หอมมากเลยค่ะแต่รสชาติจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามา
เสร็จแล้วก็อันนี้
นี่เสร็จแล้ว
สีถุงเลย
เดี๋ยว
อันนี้ถุง
น้ำร้อนเราจะใส่ตอนไหน
คุณเธอครับเราต้องใส่อันนี้ลงไปก่อนครับ
ต้องฉีกถุงเหรอ
ใช่ ก็อันนี้นะครับก็มีจะมีคำเตือนเลยนะครับคำเตือนห้ามรับประทาน อย่าเก็บในที่อับหลีกเลี่ยงไฟนะครับ ห้ามสัมผัสกับน้ำร้อน ห้ามใช้กับน้ำร้อน ก็คือ
น้ำอุ่น
เอาต้มกับน้ำอุ่นทั่วไปนะครับห้ามห้าม
น้ำธรรมดาน้ำอุณหภูมิธรรมดา
ห้ามเอาน้ำน้ำร้อนมาต้มนะครับ
แล้วไงต่อฉีกเหรอ
อ่า มันก็บอกว่าให้ฉีก
เสร็จแล้ว
ก็จะมีถุงขาว เอาใส่ในถ้วยเลย
ยังถุงที่เขาเตรียมมาเนี่ยค่ะเราจะใส่แบบนี้เราเราไม่เคยนะเราไม่เคย
นั่นแหละเราใส่ถุงลงไปข้างล่าง อันนี้มีเหมือนกันนะครับถุงร้อน ถุงคล้ายๆกับ
แทมเนี่ยค่ะ
แนวความชื้นนะครับอย่าพยายามอย่าไปจับมันเยอะ
เอาวาง
ทีนี้
ทีนี้ไงต่อคะ
มาม่าของเรา
พร้อมแล้วค่ะ
เราก็เติม
แล้วก็เอาน้ำใส่นะ
เติมเครื่องปรุงก่อนครับ เติมอันนี้
ไข่อย่างเงี้ยเหรอ
ใส่ไข่ใส่หมูใส่อะไรเราก็ใส่ในนี้
อืม แต่เราชอบใส่ไข่นะ
ใส่ไปเลย
เราจะใส่ไก่ ใครจะใส่กุ้งก็ใส่เลย
ของผม ชาบู ชาบูใส่กุ้งเหรอ
พี่เก่งกุ้ง
ไข่หนึ่งฟอง กินแค่นี้พอ
ตอกใส่เลยใช่ไหม
ใช่
ใส่ไข่ลงไปจำ
โอ้กุ้งนี่เราเตรียมมาแล้วนะครับ
ตามใจฉันเลย
อ่า ใส่อย่างนี้เลย ขอทิชชู่ด้วยนะคะ
ตามใจฉัน
นี่นี่ด้วย
นี่นี่
โอ้ใส่ได้ไหมเนี่ย
กุ้ง กุ้งนะครับ
นี่ไงที่มันเป็นซองอ่ะ ขอกระดาษทิชชู่ที่เป็นซองอ่ะ อืม เสร็จแล้วไงต่อ
กุ้ง กุ้งนี้ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวไว้ตอนจบดีกว่า
ใช่ ใช่
นี่ก็ใส่
เสร็จแล้วก็เติม
ลงเป็น
เติมน้ำ
ใส่ใส่เป็นหน้ามันเลยพี่ชาย
เดี๋ยวค่อยใส่ตอนจบ
เติมน้ำใส่ตอนไหนอ่ะ
เติมน้ำก็นี่ไงครับ เดี๋ยวเราเติม
ลงหม้อไปเลย
เดี๋ยวเราเติมอันนี้ก่อน
อืม อย่างนี้ใช่ไหม
ครับแล้วก็ใส่ลง
แล้วก็เอามาใส่อย่างนี้ใช่ไหม
เติมลงไปในมาม่านะครับ
อ๋อ ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะไม่ต้องใส่อีกค่ะ
ที่เรา นี่
ไม่สุกค่ะ
ไม่สุกอะไร
มันจะไม่สุก อย่าใส่แบบนั้น ต้องใส่ขึ้นมาอีก
ใส่พอพอเหมาะพอเหมาะเหมือนเราต้มมาม่านะครับถ้าใส่เราใส่เยอะเดี๋ยวมันก็จะจาง
มาหนูจะใส่ อืม
นี่ชาบู ชาบู
ชาบูภูทร
กล้องนู้นครับกล้องนู้นเรามีหลายกล้องนี่ชาบูนะ
มันจะไม่สุกต้องใส่ให้มันไอ้นี่หน่อยท่วมๆหน่อย อันนี้จะไม่สุก
บางคนเขาก็บอกว่าไม่ใส่น้ำก็ได้นะ
เนาะ
ใช่ เพราะว่าความร้อนจากไอ้ถุงถุงข้างล่างนะครับ ถุงถุงถุงร้อนเนี่ย
อืม
มันก็จะ
อืม
มีไอ้น้ำขึ้นมาด้วย
อ่ะ เราเติมน้ำลงไปแล้วนะคะ
นะครับ อ่า แล้วเขาบอกว่าเมื่อเติมน้ำเสร็จเราก็เอาเอเติมน้ำใส่ถุงร้อน
อ้าว
เติมใส่ไปดีครับ เติมน้ำใส่ในนี้
เหรอ
ประมาณ ขอบด้านล่าง
เลย
เออไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ยังเลยขอบ
นี่มันจะมีขอบด้านล่างอยู่นะครับ ขอบด้านล่างนี้นะครับเราก็ดูด้านใน
มันเกินอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยไม่เป็นไร ใส่แล้วก็ใส่ถุงใส่มาม่าลงไปน่ะร้อนแล้วนะเห็นไหมโอ้ปิดฝาครับ
อ่ะปิดฝา โอ้
นั่นแหละ ปิดให้ตรงล็อก
หมุนหมุนหมุน
หมุนให้ตรงล็อก โอ้ควันขึ้นเลยครับ
อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง
คนต่อไปครับครู
คนต่อไปเราเอง
ครูวันวิสาเชิญครับ
อ้าวใส่
อ้าว
เราจะเอาอันนี้ลง
ครูวันวิสาเติมให้มันพอดีขอบ โอเค
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็
ครับ วาง
ใช่
ใส่ลงไป
ลงไป แล้วก็ปิดฝาครับ
มันไม่ตรงล็อก เสร็จแล้วก็
ปิดฝาครับ
ปิดฝา
ปิดฝาค่ะ
เดี๋ยว ปิดฝาครับ ปิดฝา
ตรง
หาล็อกเติมไหม
ง่าย
ต่อไปของนี่นะครับ เราก็ใส่ให้ตรงขอบ ให้ได้พอดีขอบ เยอะไปเดี๋ยวมันจะ
โอ้ มันจะมีควันขึ้นอย่างนี้หรอ
ปุ๊บ ใส่ลงไปนะครับ
ฝาฝา
ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะมันยังไม่ร้อน
อืม
เดี๋ยว ในบนในล่างมันจะมี
โอ้โคตรมุด
อือหือ
เดือดแบบเดือดมากเลยค่ะ
เดือด
ไม่รู้ว่าทิ้งไว้กี่นาทีนะ
ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ
โอ้ห้าถึงสิบนาทีค่ะ
แล้วเราก็รอ
เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะคะว่า
ห้าถึงสิบ นาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดหยุดก่อน
ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะ
นี่นะครับ
ว่า
ห้านาทีผ่านไปแล้ว
ระยะเวลาที่เขากำหนดคือ ห้าถึงสิบ นาที แต่ตอนนี้ไป ห้านาทีเศษๆแล้วนะคะ
เลย
เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
ดูควัน
ควันขโมงโขงเขงมากเลย อ่า
เดี๋ยวดูชาบูก่อนดี
โอเค
ชาบู
ดูทีละอย่างกลืนน้ำลายแล้วนะ
น้ำดำ
อยากกิน น้ำ น้ำ โอ้ น้ำไม่มีหรอ
อ๋อพี่เอาน้ำน้อย แต่มีกุ้ง
โอ้ มีจุ้งด้วยค่ะ อยากใส่อะไรใส่ลงไปเลยค่ะ
โอเค
โอเค ต่อไปเป็น
หมาล่า
อุ้ย โอ
ร้อ้น
ร้อนมากเลย อุ้ย โอ้ย ร้อน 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 โอ้ เก่งร้อนมาก โอ้
วางไปเลยครับ อือหือ
โอ้ นี่หมาล่านะคะ ท่านผู้ชม
เหมือนเหมือนต้มเลยอะ
แจ่วฮ้อน
อุ้ยเนี่ยดูไข่ ไข่เราก็สุก
อ๋อพี่เก่งแจ่วฮ้อน
อันนี้แจ่วฮ้อนเหรอ
ใช่
อุ๊ย อยากทำของเขา
แจ่วฮ้อนนะครับ
อืม อันนี้หมาล่านะคะ คือแบบเราจะกินแบบอย่างนี้เลย
ชาบู
ร้อนๆเลยค่ะ เราจะได้อรรถรสมาก
ขอช้อน
น้ำมีเยอะน้ำมีเยอะกำลังดี
อ๋อ แบบคลุกคลิกนะคะ โอ้โห ไข่ก็สุกนะเนี่ยเพื่อนๆดู
ชาบู
เนี่ยค่ะ ไข่สุกจริงๆ ไข่สุก ดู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 
ชาบูเข้มไปหน่อยครับ ต้องชาบูน้ำดำแนะนำให้ใส่น้ำ
ดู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  เยอะนิดนึง
เยอะสักนิด
ไข่โตๆไปเลย
โอ้ย มาล่าของหนูคงจะแบบ ถึงเครื่องแน่ๆเลย กล่องละเท่าไหร่นะ
กล่อง
เรายังไม่บอกราคากันเลยอ่ะ
ราคา
อือฮึ
ตลาดทั่วไปขายอยู่ที่ กล่องละสี่สิบบาทนะครับ แต่ราคาส่งผมไม่แน่ใจ เนาะอันนี้ผมซื้อกับน้องที่ทำงานมานะครับ กล่องละสี่สิบน้องเขาขายให้สามกล่องร้อยสิบบาท นะครับ ก็ ค่าน้ำมงค่าน้ำมันอะไรของเขานั่นแหละ
อ่า ต่อไปเราจะชิมแล้วนะคะ ชิมเลยค่ะ
ของคุณเธอ
อันนี้หม่าล่านะคะท่านผู้ชม
เป็นไงบ้างหมาล่า
อืม อร่อย
แจ่วฮ้อน
อร่อยไหม
อืม แนะนำ เป็นไง
อันนี้ ชาบูน้ำดำ
แนะนำเลย
ชาบูน้ำดำ
หม่าล่า
ยกถ้วยให้ด้วย
จี๊ดจ๊าดมาก คือแบบ ใครที่ชอบแบบเผ็ดๆ เปรี้ยวๆหน่อย เครื่องเทศคือแน่น เยอะ อุ๊ย อร่อยจริงๆชิมดู
ถ้วยร้อนนะครับ
อืม
อืม
อร่อยไหม
ได้ แต่นี้ก็แจ่วฮ้อนว่ะ
เออแจ่วฮ้อนก็อร่อย
ชาบูน้ำดำมันก็คือเหมือนกินอะไรอ่ะ
ชาบู
ชาบู ไหนชิมนั้นหน่อยป้อนหน่อย
อันนี้อร่อยมาก
ป้อน ป้อนป้อนป้อน
ต้องลองต้องลอง
ต้องลองนะคะ อร่อยจริงๆ ไม่อร่อยได้ไง ตั้งถ้วยละสี่สิบบาท
มาม่าถ้วยร้อนนะครับ ต้องหาลองมาดูนะครับ ก็ความสะดวกก็อยู่ตรงที่ ไม่ต้องไปต้มน้ำร้อนนะครับ นอนอยู่ในห้องเอาน้ำมาขวดหนึ่งแล้วก็มาม่ามาถ้วยหนึ่งก็สามารถต้มได้แล้ว หรือ ขึ้นป่า ขึ้นเขา นะครับ ไม่สะดวกก่อไฟนะครับ ก็พก มาม่าถ้วยร้อนไปนะครับ ก็จะสะดวก ในการ
หมูผักเราอยู่เนี่ย
รับประทานนะครับ
อร่อยมาก
ชิมครับอวยหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้มีค่าโฆษณาเนี่ยอร่อยมากอร่อยมากเลยนะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี แต่อันนี้อร่อยจริงๆอืม
อันนี้มารีวิวนะครับ แต่ถ้าใครจะสนใจนะครับ ก็ทักกันมาได้
ยี่ห้อนี้อร่อยนะ
มันมีหลายยี่ห้อ
ใช่ค่ะ มันมีหลายยี่ห้อนะเพื่อน
แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้มันยี่ห้ออะไร
ๆเนี่ย
มันก็เขียนว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วย ร้อนชาบูน้ำดำ เนาะ ตราถ้วยร้อน อ๋อ ถ้วยร้อนยี่ห้อถ้วยร้อน ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าสนใจก็
อร่อยจริง
ทักมาได้นะครับในช่อง
ๆไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะ
ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
ด้วยละสี่สิบบาทไม่ซื้อกินนะจะบอกให้
เดี๋ยวจะให้ ให้น้องมันไปส่งนะครับ น้องเขาจะส่งบริการส่งฟรีด้วยนะถ้าใกล้ๆอ่ะ เป็นไง ร้อนจริง ก็ประโยชน์ก็คือมันที่บอกนะครับไม่ต้องต้มน้ำร้อน ให้เสียค่าไฟ เพราะเราเสียค่ามาม่าไปแล้ว
ถ้วยสี่สิบบาทอ่ะเพื่อน
บางที่อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะ เพราะว่า
มันแล้วแต่พื้นที่
อาจจะเป็นเรื่องค่าขนส่ง
ๆแล้วแต่ยี่ห้อด้วยมั้ง
ค่าขนส่งด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีหลายรสอยู่นะครับแต่วันนี้เรามารีวิว รส ชาบูน้ำดำ
มาล่าค่ะ
แจ่วฮ้อน
อืม สามรสนะครับวันนี้
ต้องลองต้องลอง
ถ้าเพื่อนๆอยากให้รีวิว รสไหนหรือยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์มา ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวทาง ช่องอ้ายโบนัสพาเพลินแล้วก็ช่อง
ออนไลน์
เรียนออนไลน์บายควรวิสานะครับจะจัดให้นะครับ
แต่แนะนำ
อันนี้
มาล่าอร่อยจริงค่ะ
แจ่วฮ้อนมันเป็นสองรองใคร
นี
ไม่ยอมกันเลย ไม่มีคำว่ายอมนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กด
Subscribe ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อืมอยากให้เรารีวิว อะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ ถ้าเราสามารถ
ทำให้ได้
ทำได้ งบประมาณ
เราก็จะทำนะคะ
งบประมาณมีนะครับ ไม่เกินบ่ากว่าแรง เราก็จะ ทำให้เพื่อนๆได้ ดูเป็นตัวอย่างก่อนที่จะสั่งมากิน นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า
อยากให้ลองอะไรบอกได้ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกคนจะ เขาเรียกว่า รสสัมผัสนะ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะผมเคยได้ยินช่องของ อันนี้ขออ้างชื่อเลยว่าหม่อมถนัดแดกนะครับ บอกว่าลิ้นของแต่ละคน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับ ผมอาจจะกินอร่อย คุณอาจจะไม่อร่อยก็ได้ ฉะนั้น ดูเพื่อเป็น พื้นฐานในการตัดสินใจ แล้วจะลองหรือไม่ลองก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเองนะครับ เดี๋ยวผมบอกว่าอร่อย คุณไปกินไม่อร่อย เดี๋ยวคุณก็มาด่าผมว่าโอ้ยอันนี้บอกว่าอร่อย อ่ะ ยังไงก็ ฝากช่องอ้ายโบนัสพาเพลินแล้วก็ช่องเรียนออนไลน์บายครูวันวิสากันด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ สวัสดีคร
บ๊ายบาย
ับ
สวัสดีค่ะ
กินกุ้งกินกุ้ง โอ้แม่